สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ มาแล้วครับวันนี้ มาลงคลิปละ เมื่อวานอู้งาน1วันไม่ลงคลิป <laughs> มัวแต่ไปทำอะไรไม่รู้นะครับเมื่อวานนึกไม่ออกว่าจะถ่ายคลิปอะไร เลยพักไปวันหนึ่ง นี่ครับวันนี้ก็มาจัดคลิปนะครับเนาะจัดคลิปชุดบอนสีนะครับชุดสุดคุ้มนะครับชุดเซ็ต250 บาทรวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทาง ขอบวกเพิ่ม20 บาทนะครับทุกท่านพื้นที่ห่างไกลบวก50 บาทนะครับ มา เรามาดูกันเลยเดี๋ยว เรื่องการขนส่งก่อนนะครับ <laughs> ขอแจ้งขนส่งก่อนขนส่งถ้าเป็นโอนเงินนี่เป็นส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ EMS แล้วก็ถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางนี่เป็นส่ง Flash Express นะครับ เอาตามที่ท่านสะดวกเลยนะครับทุกท่าน สะดวกแบบไหนก็ จัดแบบนั้นเลยนะครับช่องทางการชำระเงินเนาะ มาครับวันนี้เรามาดูเป็นชุดกันนะครับมีอยู่4ชุดนะครับ4ชุดไม่เยอะนะครับเพราะว่าวันนี้มีเล่นดนตรีด้วย เดี๋ยวกลัวจะตอบไม่ทันนะครับท่านไหนที่ เห็นก่อนก็กดรับแล้วก็บอกในไลน์ได้นะครับถ้าโทรมาไม่ได้รับแสดงว่าอยู่บนเวทีนะครับ <laughs> ส่วนมากโทรมานี่จะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ถือโทรศัพท์นะครับเวลาทำงานหรืออยู่บนเวทีนะครับเนาะ ก็ถ้าทักไลน์มาเดี๋ยวผมพักเบรกหรือว่าลงไป เวลาว่างๆผมก็จะ ไป ตอบให้นะครับ มา4ชุด เรามาดูชุดที่1กันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ชุดละ250 บาทนะครับทุกท่านเนาะรวมส่งนะครับ ชุดที่1นะครับประกอบไปด้วยนี่ นารีบูรพาครับผม ป้ายสวยละ ชมพูมาเชียว <laughs> นารีบูรพานี่เลี้ยงไปเขาสวยนะเพราะ ใบเขาหนานะครับทุกท่านใบหนาแล้วก็แข็งแรงดีนะครับ ต้นที่1ครับนารีบูรพาเนาะ นี่ครับ ต่อไปครับต้นที่2ชุดที่1นะ ต้นที่2นี่พรเจ้าสัว <laughs> มันด่างยังไงของมันวะเนี่ยดูสิ นี่เหลืองบ้างชมพูบ้างนี่ชมพูขาวนะครับ <laughs> เราก็เอาใจไม่ถูกนะกับบอนสีอ่ะมันเป็นเสน่ห์ ของบอนสีนะครับเนาะใบใหม่ออกมานี่จะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับมันเลยเป็นเสน่ห์มันก็เลยเป็นความสนุกของการเลี้ยงบอนสีนะครับนี่ครับ พรเจ้าสัวครับต้นที่2กระถางที่2นะครับ ต่อไปครับผม กระถางที่3ครับ สีกาญจนา นี่กัดสีมาแล้วมีสีแดงมาแล้วนะครับ สีกาญจนา กระถางที่2นะครับเนาะ คุ้มอ่ะ250รวมส่งเนาะได้ตั้ง4กระถางเนี่ย <laughs> ขายแบบขายเอามันนะครับ <laughs> ไม่ได้ขายเอาบอนนะขายเอามัน นี่ครับสีกาญจนาครับผมกระถางที่3ครับ ต่อไปกระถางที่4ครับผม นางรากสด นี่เริ่มป้ายแล้วนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ครับ เริ่มป้ายแล้วนางรากสดนะครับ กระถางที่4อ่ะนี่ครับผม นี่ก็ชุดที่1นะครับมี4กระถางเนาะ ประมาณนี้นะครับชุดที่1 4กระถางต่อไปชุดที่2ครับผม ชุดที่2ก็4กระถางเหมือนกัน อันนี้เป็นน่าจะมหาชัยนะครับมหาชัยแผลงนะครับเนาะกระถางที่1น่าจะมหาชัยแผลงอ่ะ ดูสิแผลงแปลกนะครับเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามหาชัยหรือน่าจะมหาชัยอ่ะแผลงนะครับทุกท่าน <laughs> นี่เอาไปเลี้ยงดูกระถางที่1กระถางที่2เป็นเจ้าสาวนะครับ นี่ป้ายแล้วเจ้าสาว นี่ครับ เจ้าสาวผมมีเยอะนะเดี๋ยวค่อยทยอยเอามาจัดเซตแล้วกันนะครับขายเดียวๆน่าจะไม่ค่อยมีคนเอามั้ง <laughs> เดาเอาแต่ก็ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับเจ้าสาวมีเยอะอยู่นะครับ ต่อไปกระถางที่3ครับผม รากสด โอ้อันนี้ป้ายเลยนะครับเนาะ ตัวหลอดใหม่ก็งี้ออกมาแล้วนะครับนี่สวยๆเลยรากสดครับ นางรากสด นี่เป็นกระถางที่3นะครับ ต่อไปกระถางสุดท้ายกระถางที่4นะครับเซตนี้ มณีจันทร์นะครับนี่โอ้ใบนี้ยังกับพัด ใบนี้ยังกับ สวดทรงองค์เอวผู้หญิง <laughs> มีเว้ามีเว้า นี่ครับมณีจันทร์โอ้ดูรากทะลุกระถางละ เอาไปเปลี่ยนขึ้นกระถาง8 นิ้ว 10 นิ้วได้เลยนะครับเนี่ย นี่เม็ดสีชมพูมาแล้วนะ ด่างทุกใบนะครับมณีจันทร์กระถางนี้นะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปครับผมอันนี้ชุดที่2เนาะชุดที่2ต่อไปชุดที่3ครับทุกท่าน ชุดที่3กระถางแรกมาเลย ตุ๊กแกนี่ ตุ๊กแกก้านดำนะครับกัดสีสวยเลย มีมงมีเม็ดมาแล้วนะครับนี่ เม็ดเขาสวยแล้วนะครับสำหรับ ตุ๊กแก นี่เม็ดสวยๆเลย ใครยังไม่มีตุ๊กแกก็รับชุดนี้ไปหรือจะเหมาหมดทั้ง4ชุดผมว่าน่าจะโอเค กระถางที่สองนะครับ กระถางที่สอง ชมพูทวีปครับ นี่ ชมพูทวีปป้ายสวยมาเชียว ป้ายสวยทุกใบนะครับทุกท่าน โอ้หลอดใหม่งิออกมาแล้วนี่ไง แมนหัวปี้ลี่มานั่นแล้วนะครับ <laughs> ภาษาเหนือ <laughs> นี่อ่ะ ชมพูทวีปนะครับ กระถางที่สอง ต่อไปกระถางที่สามนี่ครับมณีมรกตครับ โอ้เริ่มด่างมาแล้วดูโอ้ดูรากทะลุกระถางแล้วนะครับ เอาไป up size กระถางได้เลยนะครับ โอ้อันนี้ก็แมนหัวออกมาเหมือนกันนะครับเนาะหลอดใหม่มณีมรกตครับ กระถางที่สามนะครับ นี่สวยอะมณีมรกตจริงๆแล้วสวยนะทุกท่าน ใบใหญ่มากนะครับ เอาไปเลี้ยงโตๆเลยนะครับ ต่อไปครับผมกระถางที่สี่กระถางที่สี่ของชุดที่สามเนาะกระถางที่สี่โอ้แดงแปรดมาเชียว อันนี้ไม่ใช่อีกาแดงนะทุกท่าน <laughs> อันนี้เป็นเท้ารำไพแผลงนะครับ ดูโอ้แดงยันก้านไอใบแรกๆนี่ไม่แดงนะเห็นไหมก้านเขียวใบเขียวนะครับ พอโดนแดดหรือกัดสีมาโอ้โหแดงแปรดเลย สวยมากดูสิ นี่ครับผม กระถางที่สี่เป็นเทพเทวฤทธิ์นะครับ นี่ แดงสวยๆเลยอ่ะสี่กระถางนะครับสำหรับอันนี้ชุดที่สามเดี๋ยวเรียงก่อน <laughs> เรียงก่อนจะได้จำได้ว่าอันไหนชุดไหนเป็นชุดไหนนะครับ นี่อันนี้ชุดที่สามต่อไปครับชุดสุดท้ายครับของวันนี้นะครับ นี่ ชุดสุดท้ายชุดที่สี่นะครับ อันนี้เป็นเทพเทวฤทธิ์แผลงนะครับ นี่เทพเทวฤทธิ์แผลง สวยอะสีแดงนะครับ แล้วก็ใบอันนี้ออกยาวๆยังไงไม่รู้นะครับเนาะแต่ฟอร์มสวยทรงสวยนะครับ เทพเทวฤทธิ์แผลงแดงนะครับ มันนานไอนานๆจะเจอชิ้นหนึ่งนะครับ ไอ้แผลงแดงเนี่ย จริงๆแล้วเขาเป็นบอนเขียวแดงเนาะแต่อันนี้คือแผลงแดงทั้งกระถางเลยแดงทุกใบนะครับ เทพเทวฤทธิ์นะครับ กระถางที่หนึ่งแผลงแดงนะครับ ต่อไปกระถางที่สองครับ พรหมพิมานนี่พรหมพิมานโอ้หลอดใหม่แงะมาแล้วนะครับงิมาแล้วพรหมพิมานนี่ กระถางที่สองพรหมพิมานนะครับ ป้ายแล้วป้ายแล้วทุกใบเดี๋ยวเอาไปเลี้ยงเดี๋ยวมันก็จะมีสีแดงนะครับเนาะ <laughs> ผมพี่มานนี่ครับผมกระถางที่2ต่อไปกระถางที่3ครับ เป็นซับพูนผลนะครับทุกท่าน ซับพูนผล ด่างน้อยนะครับแต่ด่างแล้วนะครับเอาไปลุ้นกันต่อนะครับ ซับพูนผลนี่แปลกนะใบแรกๆไม่ค่อยด่างนะครับ พอใบหลังนี่ออกมาก็จะด่างสวยนะครับซับพูนผลนะครับนี่ กระถางที่3 250รวมส่งนะครับตกต้นละไม่กี่บาทเนาะ นี่ ต่อไป สุดท้ายครับผมนารีบูรพา ป้ายสวยนะครับต้นนี้ นารีบูรพาป้ายสวยเลย สวยมาก ดู สวยจริงๆนี่เอาไปเลี้ยงกันนะครับเนาะก็ นี่แหละครับมีทั้งหมด4ชุด สนใจชุดไหนชอบชุดไหนนะครับบอนสีที่ท่านชอบอยู่ชุดไหนก็เหมาชุดนั้นไปเลย <laughs> นอกนั้นถือว่าเป็นของแถม <laughs> นอกนั้นถือว่าเป็นของแถมแล้วกันนะครับ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ประมาณนี้ ตื่นมาเช้าๆก็มาขายบอนสีเลยนะครับเนาะเมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปวันนี้ก็มาแล้วนะครับอ่ะท่านไหนสนใจชุดไหนก็ ทักมาได้ทักเฟซทักไลน์มาได้ตรงนี้เลยนะครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ